เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็มาเล่นเกม Dead by Daylight กันอีกแล้วนะโอ้โหรอบนี้ผมหายไปนานมากนะครับผม ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีไม่ค่อยแบบได้ลงคลิปนะครับผมมาถึงผมเจอเลยป่ะเมื่อกี้ วันนี้ผมจะมาเล่น The Plague นะครับผมบอกเลยว่าแบบตัวเนี้ยแบบเฮ้ย เซตนี้คือแบบโกงมากเลยนะเฮ้ย โดนป่ะ เฮ้ยทำไมไม่ติดทำไมไม่ติดอ้วกเรา เฮ้ยเดี๋ยวไม่โดนเหรอนะ ข้างบนมีคนครับ ผมจะอ้วกผมจะอ้วกอ้วกอ้วกไปอ้วกไปไอ้นี่ไม่รู้ไอ้นี่ไม่รู้ อ้วกอ้วกใส่หมดอ้วกใส่หมดผมเอาเอ้ยเดี๋ยวไอ้นี่คืออันนี้คือ อันนี้คือ ห้าวเหรออันนี้คือห้าวใช่ไหม LT ตรงนี้โอเคเขาน่าจะโดดต่อนะผมว่า โอเค ผมจะให้เขาติดอ้วกเราเยอะๆนะครับผมยิ่งเขาเจ็บเยอะเขาก็ยิ่งแบบปั่นไฟช้านะอ๋อไอ้นั่น ลบโอเค ให้เขาเล่นไหมครับ ตรงนู้นมีครับตรงนู้นมี อันนี้ติดอ้วกปะเนี่ยติดอ้วกอยู่ด้วย ไปไหนละ ตรงนี้สองคนเดินเบียดกันเดินเบียดกัน อันนี้คือโอ้โหมีขวดนมด้วย ของตึงตึงจัด ตึงจัด ตัวตึงๆเนี่ยพี่ชอบ ตัวตึงๆเนี่ยพี่ชอบ ไม่น่าทันนะครับ ไม่น่าทัน เนี่ยยิ่งเขาเจ็บเยอะเขายิ่งแบบปั่นไฟช้านะแล้วผมก็เอาแบบทานามาด้วยนะครับผม เดี๋ยวนะ โอเค แล้วผมก็เอา perk ของเล่นมาด้วยข้างบนมีครับข้างบนมีของเล่นเราทำงานแล้ว ตอนนี้เขาจะแบบไม่รู้ตัวนะครับผม อยู่ข้างบนผมเอา add-on แดงมาด้วยนะครับเวลาเขาอ้วกเราจะเห็นออร่าเขานะโอ้โหโคตรโกงอะ โกงมาก มีโกงกว่านี้ไหม เดี๋ยวผมกลับมาเอาคนนี้ดีกว่า ฉีกไปยัง ฉีกไปยังข้างล่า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 งมาแล้ว โดดลงมาแล้ว เอ้าตรงนี้มีหนึ่งคนโอเค อันนี้ทำไมไม่ล้มไม้ งกทำไม งกทำไม ถือทำไมกล่องพยาบาลอ่ะไม่ได้ใช้หรอก <laughs> ผมอ้วกใส่คนนี้ก่อนเขายังไม่ติดอ้วกนะ มาดึงสิ ผมรอเขามาดึงก่อนนะครับ ข้างบนโอเคมีข้างบนแบบมีคนปั่นไฟหนึ่งคนเนาะ เฮ้ยเดี๋ยวใช่ไหมนะ
ええええ。
ใช่ไหม โอ้โหเกือบเนียนเกือบเนียนเสื้อขาว เสื้อขาวไงเสื้อมันขาว เฮ้ยมันเนียนจริงนะเมื่อกี้นะผมเกือบมองไม่เห็นมีคนโดนลงมาแล้วครับ มาแล้วมาแล้วเราเห็นนะเรามองเห็นออร่าครับมีคนตกเฟส2ไปแล้วหนึ่งคน พอเอาตะเกียงมาด้วยนะ โอ้มันโกงมากอ่ะผมว่านะจริงๆตัวแบบสายนะโกงมากเลย ดึงมันลงมา อันนี้คือ ยอมแพ้ไอ้นี่คือยอมแพ้ ไอ้นี่โยน ไอ้นี่โยน มีแทงหลังหรือเปล่าน่าจะมีแทงหลังนะครับ ตรงนู้นสองคนตอนนี้ผมเห็นหมดแล้วนะครับในแมป เฮ้ยเสียงใครไอคอแคกคอแคก ไอคอแคกคอแคก เจ๊ เรามองเห็นออล่าไงเรามองเห็นออล่าไง จริงๆด่านนี้ผมเป็นคนเอามาเองนะผมว่าด่านเนี้ยมันแบบมันเล็กอ่ะมันผมขี้เกียจเดินนะจริงๆ <laughs> ด่านมันไม่ใหญ่อ่ะด่านเนี้ย เฮ้ยได้ยินเสียง ข้างบนหัวผมเหรอโอ้นี่ ทำไมทำไม ตรงนั้นมีหรือเปล่าโอเคไม่ใช่นะผมเห็นกองไฟผมนึกว่าแบบคนนั่งอยู่ โอเคตรงนู้นหนึ่งคน ตอนนี้เขาแบบติด สถานะไม่รู้ตัวนะครับผมเพราะว่าเขาผมเอา perk ของเล่นมาด้วยโอเคมีคนถอดแล้วหนึ่งอัน ตรงนี้มีโทเทมไฟอีกหนึ่งอัน เขาวุ่นวายมากเลยนะตอนเนี้ยทำอะไรไม่ได้นะครับ คนนี้น่าจะตายแล้วนะผมเอาคนนี้เลยดีกว่า โกงเกิน ขึ้นเสาขึ้นเสาไปเลย โกงมากครับเซตนี้ ผมเห็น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  <laughs> เจ๊เอ๋เจ๊เอ๋ จ้าเอ๋จ้าเอ๋ ไม่ทันนะต่อยเขาแบบลมไม้ไปดึงผมก็เดินไปตีเขาทันอยู่ดีนะครับ <laughs> ผมก็เดินมาตีเขาทันอยู่ดี เหมือนตะเกียงผมไม่ได้ใช้แล้วมั้งเนี่ยเพราะว่าตัวที่เป็นเป้าหมายเราแบบเขาตายนะครับ ตอนนี้โทเทมไฟแบบเกิดทั้งแบบแล้ว เขาจะไม่แบบไม่รู้ตัวเลยนะถ้าเกิดเราเดินไปหาเขาเฮ้ย ทำไมเขาหลุดลงมาได้ มีคนมาช่วยอย่างนั้นเหรอลงไม้มาโอเค โยเก่งโยเก่งโยเก่ง เฮ้ยเชิงมันหนาว่ะตัวนี้ เฮ้ยเชิงมันหนาเว้ย เรียบร้อยป่ะเนี่ยเรียบร้อย เอ้าทำไมตรงนี้มันมีไม้อยู่เดี๋ยวผมต้องกระทืบละเดี๋ยวเขาเล่นสบายนะครับ เล่นกับเหยื่อนะเพราะยังไงเขาก็ผมว่าเขาปั่นไฟยังไงก็ไม่ทันอ่ะสี่เครื่องนะครับมันเยอะนะ ล้มไหมนะ เอ้าอ๋อเขายังไม่เจ็บนะผมนึกว่าเขาแบบเจ็บอยู่นะ เขายืนรอครับ ผมเห็นเลย อุ้ยเกือบโดนเกือบโดนเจ๊เอ๋ <laughs> โอเคเขาแบบทำลายแบบโทเทมไฟเราไปเยอะละ เหมือนเขายังยืนรอเราอยู่นะครับ จริงๆผมไล่เขาได้เลยนะตรงนู้นมีคนปั่นไฟ เดี๋ยวคลิปมันจบไวนะครับผมข้างบนมีหนึ่งคนโอเค <laughs> ทำอะไร เราอ้วกใส่เครื่องไปไม่ให้ปั่นไม่ให้ปั่น ไม่ให้ปั่นไม่ให้ปั่น รู้สึกเหมือนเขาจะเล่นสบายเยอะละ ตรงนี้สองคนเนาะ ผมจะทำให้เขาแบบทรมาน ใครเจอเซตนี้ต้องร้องไห้ เหมือนมีรอยเลือดเดินไปฝั่งนู้นนะครับ เรามองเห็นออร่าครับ เรามองเห็นออร่าโกงจริงๆเลยโกงจริงๆเลย <laughs> โกงมากนะเซตนี้ ขึ้นเสาไป ถ้าเกิดเอ้ยมีคนล้าง ถ้าเกิดมีไอ้นี่นะครับผมคนที่เป็นเป้าหมายของเราอ่ะคนที่มีขาแมงมุมอ่ะถ้าเกิดเขายังอยู่ในแบบนี้เขาจะเล่นยากขึ้นอีกนะ เพราะว่าผมเอาแบบ perk ตะเกียงมาแล้วนะครับผม หลงไฟก็เป็นเหรอเราอ่ะ เฮ้ยไม่โดนได้ยังไง ลียาริยาผมอ้วกใส่ ให้เขาติดนะครับ เจงเขาหนานะคนนี้ไปไหนละ ไม่น่าทันนะครับ ไม่น่าทัน เขาฉีกไกลไป มานี่เลย ริยาริยา เป็นตัวที่โกงที่สุดแล้วในเกมเนี่ยผมว่า <laughs> เซอร์เล่นยากมากอะ ถ้าเกิดเขาเอากล่องแบบกล่องพยาบาลมานี่คือไร้ผลเลยนะครับผมทำอะไรไม่ได้นะเพราะว่าตัวนี้มันแบบมันฮิวไม่ได้นะครับผมเพราะว่ามันติดอ้วกเนาะต้องล้างอย่างเดียว ตรงนู้นครับผมเจอละ โอเคผมเจอตรงนู้นหนึ่งคนตรงนี้หนึ่งคนดูดิ จะแอบตรงไหนอะเรามองเห็นหมดในแมปเนี้ย เรามี add-on hack map ไง ทันเหรอเนี่ยโอเค หน้าต่างบนไม่น่าทันนะผมว่า ไม่น่าทันครับไกลไป เราแบบเล่นสบายมากเลยนะเห็นไหม <laughs> เราแบบเล่นแบบตีเซอร์แบบเดินตีแบบโง่ๆเลยอะ คือเขาแบบเล่นลำบากมากครับกดดันมาก ตายยังโอเคตายแล้วคนนี้ เหมือนจะมีโทเทมไฟอยู่นะอันหนึ่งตรงนี้ของใครเอ่ย ของคนนี้นี่เอง ของคนนี้นี่เอง เฮ้ย ทำไมเราไม่ติดอ้วกฮะ ทำไมเราไม่เจ็บเฮ้ยทำไมแผ่นไม้สองแผ่นนี้มันติดกัน <laughs> กรีดร้องกรีดร้องกรีดร้อง กรีดร้องเข้าไปกรีดร้องเข้าไป ผมเก็บอ้วกแรงดีกว่า อันนี้บอกชิบหายแล้วโอ้ชิบหายแล้วชิบหายแล้วทำไงดี ชิบหายแล้วทำไงดี ชิบหายแล้วทำไงยังไงดี เดี๋ยวผมเดินหายคนหนึ่งก่อนเนาะ เราต้องเก็บสี่อ่ะ เราพ้นเลยปุ๊บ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  โดนไหมไม่โดน ตรงนี้มันน่าจะทะลุนะถ้าเกิดผมจะไม่ผิด เฮ้ยไม่ทะลุหรอ แต่เวลาผมเล่น Deathslinger มันทะลุนะครับตรงเนี้ย เฮ้ยทะลุทะลุทะลุ เมื่อกี้มันทะลุอยู่ <laughs> ไอคนนี้บอกเมื่อไหร่จะตี อุ้ยโอ้โหเขามีข้ามหน้าต่างครับเขามีเงียบด้วยนะเขามีชะงนด้วยนะครับคนนี้ ถือว่าของดี ไม่น่าทันปะ อุ้ยไม่โดน คือเราเล่นกับเขานานเกินไปไหม คือเราเล่นแบบกับเขานานเกินไปปะ ฮะ นานเกินไปไหมมานี่ดิ สังเกตได้เลยแบบผมเล่นแบบชิลมากนะครับเกมนี้ แบบชิลจริงๆอะคือแบบไม่ต้องกดดันตัวเองอะเพราะว่าแบบเซอร์ครับแบบเล่นยากมากๆเลยอะ แล้วแบบเดินตีเดินดึงหลังแบบสบายจัด ผมตีคนนึงไว้ไหนอะผมลืมละ เหมือนผมก็ไม่ได้ยินเสียงหลุมเหมือนกันนะหลุมน่าจะอยู่แบบโซนแถวนู้นนะครับ เฮ้ยผมได้ยินโอเค คานไปไหน เพราะคานมาไกลมากเลยเนะ ผมว่าผมจำได้ผมตีเขาไว้นู่นนะ ไหวหรือเปล่า ตัวเรามันขี้โกงทำใจหน่อย โอ้โห ครั้งแรกเลยวะเนี่ยที่ทำลายเครื่องเนี่ย <laughs> เราไล่อย่างเดียวเลยนะครับผม เพราะยังไงเซอร์เขาแบบปั่นไฟไม่ได้อยู่แล้วนะ ตัวนี้แบบขี้โกงเกิน เซอร์โดนผมแบบร้องไห้หมดอะ <laughs> ได้2 ขีดเลยนะเนี่ย วิจุติร้อยด้วยอียูจิน มาถึงคนนี้เหมือนเขาฉลาดนะครับมาถึงเขาแบบใช้ขวดนมเลยอ้าวแต่คนนี้ไม่ได้ใช้นะคนนี้เขามาถึงก็แบบเขาใช้ขวดนมเลยเพราะว่าแบบตัวเราอ่ะมันเวลามันเจ็บหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะใช้กล่องไม่ได้นะครับผม คนนี้เขาถือว่าแบบอ่านเกมขาดนะก็โอเคครับผมก็เป็นไงกันบ้างครับผมกับเซต perk กับทรมานเซอร์นะครับผมว่าแบบโกงมากเลยนะกับตัวเนี้ยแล้วก็แบบเซตนี้นะครับผมถ้าเกิดแบบมีใครอยากลองเล่นก็ไปลองเล่นกันได้นะครับผมว่าแบบโกงจริงอ่ะผมว่าแบบเซอร์เล่นยากมากๆอ่ะคือแบบยังไงก็เล่นยากนะครับผมเพราะว่าแบบกล่องมันก็ใช้ไม่ได้เห็นไหมเขาเอากล่องมา3คนเลยนะครับผมอันนี้คือกล่องเขาใช้งานไม่ได้เลยนะเพราะว่าเขาติดอ้วกแล้วนะครับผมถือว่าโกงมากๆเลยนะครับผมก็โอเคครับผมก็จบเรียบร้อยนะครับผมถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปเนาะถ้าเกิดอยากเห็นผมเล่นตัวไหนก็คอมเมนต์ไว้เลยนะครับเดี๋ยวผมเล่นให้ดูเนาะ ขอบคุณครับ